สวัสดีค่ะ แปลงนี้เป็นดาวกระจายที่งอกเองนะคะ จากที่มันเคยมีต้นอยู่บริเวณนี้แล้วก็เมล็ดร่วงนะคะ เขาก็จะงอกเองตรงนี้ยังไม่เริ่มออกดอกนะคะ เนี่ยธรรมชาติของเขาคือว่าเมล็ดร่วงแล้วเขาก็งอกของเขาเองค่ะ แบบนี้นะคะ เราก็รดน้ำให้เขาทุกวันเดี๋ยวเขาก็ออกดอกค่ะ เนี่ยค่ะแบบนี้ อันนี้คือต้นที่งอกเอง เหมือนกันกับตรงนี้นะคะ นี่ ต้นดอกดาวกระจายนะคะ นี่แบบนี้ ดาวกระจายของเราสีแบบนี้ค่ะ นี่ ไม่ได้มีตามทั่วไปนะคะ เป็นสีที่ไม่ได้มีตามทั่วไปแบบนี้ ถ้าสมมติว่าเราไม่อยากให้สูง ตอนที่เขาโตมาหน่อยให้เราตัดยอดทิ้งค่ะ แบบอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่อยากให้เขาสูงเราตัดยอดทิ้ง ต้นเขาก็จะเป็นเตี้ยๆ เนี่ยค่ะ น่ารักค่ะ เวลาหวานแล้วอ่ะ พอเวลาดอกบานสะพรั่งมาเนี่ยมันก็จะสวยมาก อันนี้เขาเพิ่งเริ่มติดดอกกันนิดๆนะคะ ยังไม่เยอะ โอเค